ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ลุงอ๊อดพาทุกท่านมาที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรครัวเรือนบ้านลุงอ๊อดครับ วันนี้มีขยะสามถังอีกแล้วครับอ่ะเราจะเปลี่ยนให้กลายเป็นปุ๋ยเป็นดินไปซะเลยนะครับ ไม่ให้มีกลิ่นเหม็น อันดับแรกนะครับ เอาใบไม้เทนะครับ เอาใบไม้กระสอบนี้ดีไหมนี่กระสอบใหญ่นี่เลย เออเทลงไปก่อนนะครับ อืม อ่าวันนี้ใช้ล้อรถยนต์นะ เป็นล้อแบบอนาถา <laughs> ล้อที่ถูกตัดไปแล้ว อ่า อ่ะเกลี่ยให้เรียบร้อยก่อน อันดับแรกนะครับ อ่ะต่อมาเอาห่วงไว้ ห่วง ห่วง ห่วงรถยนต์ทับไป เพราะว่าสภาพห่วงไม่เท่ากัน ตั้งดีๆฮะ ตั้งให้เสมอกัน อ่า ต่อไปเอาเป็นเศษอาหารเทเลยครับ เศษอาหารเทเลย เอาถังถังแรกมาก่อนนะครับ มีอย่างไหนก็ใช้อย่างนั้นนะครับ มีอย่างไหนก็ใช้นะโอ้โห เป็นเศษผักต่างๆ อ่า โปะด้วยใบไม้ต่อ นะครับ โปะด้วยใบไม้ต่อ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เศษอาหารที่เจอกับจุลินทรีย์ไมโครไลซ่าไม่เน่า ไม่ย่อยสลาย เห็นนะฮะ เปลี่ยนสภาพเป็นเหมือนของดอง แล้วก็ไม่เหม็นด้วยนะครับ เดี๋ยวไอ้ไม้เนี่ยออก อ่ะ เอาล้อรถยนต์มาอีกครับ เอาล้อรถยนต์มาอีกตั้งทับไปเลยนะครับ ทำสิ่งยากๆให้เป็นง่ายๆไปซะนั่นนะฮะ อ่ะ เอาเศษอาหารมาอีกครับ ถังที่สอง ถังที่สองเทเลยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ดูนะครับ มันมีอะไรในถังนี้ ท่านดูให้เห็นกับตา ให้เห็นจะจะ อ่ะ ให้ท่านสัมผัส หนึ่ง ไม่มีกลิ่น เพราะว่าท่านไม่ได้กิน <laughs> ไม่มีกลิ่นจริงๆครับ ท่านดูดิฮะ เศษอาหารน่ะ มันไม่เน่าอ่ะ มันย่อยสลายไปเองเหมือนผักกาดดอง เห็นไหมครับ ท่านผู้ชม จุลินทรีย์น้ำข้าวมันดีอย่างนี้ มาท้าพิสูจน์กันสิครับ มาท้าพิสูจน์กัน อ่ะ ตามด้วยเศษอาหารอีกถังหนึ่ง เอามาอีกถังหนึ่งเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะโปะทับด้วยใบไม้ เป็นเอาว่าจบพิธี สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม อืม เห็นไหม กินแล้วก็ทิ้งนะ กินแล้วก็ทิ้งไอ้ครึ่งหนึ่งนะฮะ ไอ้ผักบุ้งแบบเหล่านี้ อ่ะ เททับไปเลยนะครับ ไอ้ตัวนั้นย่อยสลายได้ครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้ตอกที่รัดเนี่ยนะ เดี๋ยวย่อยสลายได้ เอาละครับ เทไปอีกหนึ่งถัง อ่ะ เทเลยครับ เทเลยครับ เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวจะ แล้วลุงอ๊อดจะอัดไม่ได้ห้า ห้านาที อยากให้ทุกท่านได้เห็นกันทุกวันเลย อ่ะ เสร็จแล้วตามด้วยอะไร ตามด้วยใบไม้โปะทับราดด้วยจุลินทรีย์ เป็นอันว่าจบพิธี อืม ถังที่สามกลิ่นจะหมดไปในพริบตาเลยครับทุกท่านรอบๆเลยครับ นี่จุลินทรีย์ตัวนี้เขาดับกลิ่นมันอย่างเลิศเลย อ่า ต้องให้เห็นทุกแง่ทุกมุมในการปฏิบัติ ว่าทำได้จริงทำได้ง่าย โอเคครับ เอาใบไม้โปะทับไปอีกครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะยุบลงไปเลย นะครับ เอาเวลาเท่าไหร่แล้ว เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้จบ คอร์สการสาธิตนะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับ คอร์สนี้ไม่เก็บตังค์ครับท่านผู้ชม ต้องจุลินทรีย์ที่มีความเข้มข้นแบบนี้ครับ ทั้งดับกลิ่นและย่อยสลายเป็นเลิศเลยนะครับอ่ะไปดูต่อครับ ที่ฟ้ามกองก็เป็นดินก็เป็นไปฮะที่ในกระสอบก็มี เหรอใบไม้ได้เหรอใส่กระสอบก็เป็นดินได้ แม่ สบายมากไอ้ที่เป็นดินก็เป็นไปครับ เป็นกระสอบไม่รู้จะไปทำอะไรครับแต่แน่ๆนะครับทำให้พื้นดินสูงขึ้นเอาเป็นกระสอบก็ลาดลงไป นะครับเป็นกองดินเยอะแยะไปหมดนี่อีกครับกระสอบ แน่ กระสอบนี้เป็นกระสอบ ดินที่เกิดจากเศษอาหารครับนี่มาครั้งก่อนจำได้ไหมครับ นี่นี่ อืม อันนี้เป็นดินแล้วครับ เป็นดินแล้วเป็นดินแล้วเตรียมใส่กระสอบขายแล้ว <laughs> ขายแล้วแจกไงไม่รู้ฮะ เศษอาหารเศษขยะต่างๆฮะเมื่อเจอจุลินทรีย์ของลุงอ๊อดไปนะครับยุบไปหมดแล้วครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นฟั่มถังตั้งกองนะครับกลิ่นไม่มีนะอันนั้นเป็นดินก็เป็นไฟ อันนี้ก็ย่อยสลายลงไปอีกครับ ย่อยสลายยุบไปครึ่งถังเลยนะครับ อืม ดูสภาพการย่อยสลายนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ให้ชมกัน อันนี้ก็ เป็นดินครับอันนี้เป็นดินแล้วอ่าเยอะแยะไปหมด อันนี้ก็ยุบลงไปอีกครับเจอจุลินทรีย์ไม่มีกลิ่นย่อยสลายเตรียมตัวเป็นดินนะครับเศษอาหารต่างๆอืม อันนี้ก็เหมือนกันครับ ลาดลงไปจุลินทรีย์ เดี๋ยวครับ ฝาตก อืม เดี๋ยววันนี้ต้องมีการสาธิตอีกครับสาธิตให้ หายข้องใจเลยนะครับ สำหรับจุลินทรีย์น้ำข้าวที่ลุงอ๊อดจะนำไปแจกในวันพรุ่งนี้ที่อบตแหลมบัวนะครับและอบตนาราภิรมย์ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะลุงอ๊อดจะเอาถังนี้ไปนะฮะ ถังนี้ท่านจะเห็นว่ามีความเข้มข้นสูงมากเห็นไหมครับ ดูดูสปอร์เขาฮะ เห็นไหมฮะต้องหอมแล้วก็เข้มข้นแบบนี้ฮะที่จะนำไปแจกวันพรุ่งนี้นะฮะ เนี่ยถังนี้นะพรุ่งนี้จะนำไปแจก อบตสองอบตเลยนะครับแล้วก็นี่ครับในตุ่มนี้นะฮะ ที่ใช้น้ำแอร์นะครับเนี่ย เห็นไหมครับท่านผู้ชมจะเขี่ยท่านเห็นเลยว่า นี่ต้องความเข้มระดับนี้เลยฮะ ต้องแบบโอ้โหเนี่ยฮะทั้งหอมแล้วก็มีความเข้มข้นระดับนี้เลยนะฮะอ่า พรุ่งนี้นะครับจะนำไปแจกนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ นี่นะฮะจุลินทรีย์วันเดียวของ วันที่ยี่สิบสอง นะฮะ โอ้โห จุลินทรีย์เริ่มเริ่มมีการเติบโตมากขึ้นเห็นไหมฮะฝ้าจะวันเดียวจะมากขึ้นวันเดียวจะมากขึ้นนะฮะ ฝ้าขาวนี่คือเป็นสปอร์ของ ผงจุลินทรีย์น้ำข้าวนะครับและสองถังใหม่นี้เพิ่งทำเมื่อวานนี้เองครับ อ่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้เองเพิ่งทำให้ท่านเห็นอ่าเทได้ฮะวันนี้เรามีจุลินเอ่อเรามีน้ำข้าวน้ำซาวข้าวนะครับน้ำแช่ข้าวเหนียวนะครับมาอีกมีทุกวันเลยครับที่เราจะต้องทิ้ง แต่ลุงอ๊อดไม่ทิ้งครับ ครับสำหรับวันนี้เป็นผลการทดลองของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แทนที่เราจะทิ้งน้ำเหล่านี้ไปนะฮะเรากลับเอามาทำเป็นอาหารของจุลินทรีย์น้ำข้าว เห็นไหมครับยิ่งนับวันยิ่งนับวันสปอร์เขาจะมีมากขึ้นหมายถึงอะไรฮะหมายถึงมีความหอมและมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมฮะ แต่ทั้งสี่ถังเนี่ยนะครับลุงอ๊อดยังจะไม่นำไปแจกนะฮะยังเพาะให้เขาแข็งแรงและให้มีปริมาณมากก่อน ตัวที่ลุงอ๊อดจะนำไปแจกนะครับที่ อบต.นาราภิรมย์ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ อบต.อีกที่หนึ่งลืมชื่ออะไร <laughs> จะเอาที่ศูนย์การเรียนรู้ครับไอ้น่าจะเข้มข้นสุดๆเลยนะฮะที่จะนำไปแจกนะครับ ใส่ถังนู้นด้วยนะครับ ใส่ถังนู้นด้วยอ่า อ่าโอเคนะครับวันนี้ จะได้อีกสามถังสี่ถังแล้วนะครับคอยติดตามผลการทดลองวันต่อไปนะครับ